สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคน มื้อนี้คุณย่าสิพามาเฮ็ด อุปลาทับทิม มื้อนั้นไปบ้าน ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ไปบ้านยายม้วนคนเดิม เพิ่นอุปลาน้อย เป็นตาแซ่บ มื้อนี้ย่าสิมาอุปลาทับทิม เครื่องเราก็มีปลาทับทิมเนาะ ย่าล้างเสร็จ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีพริกแกงที่เราโขลกเนาะ ก็มีตะไคร้หอมแดงนะคะ พริกจินดาแดงโขลก แล้วเราก็ใส่หม้อเลยค่ะ เราจะปรุงก่อนนะคะ เพราะเราปลาลงเราจะไม่คนแล้วค่ะ ใส่หม้อลงไปค่ะ เอาที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปในหม้อเนาะ ย่าก็จะปรุงเครื่องก่อนนะคะ เพราะว่าปลาเราตัวใหญ่เนาะ เราไม่มีปลาน้อย ก็จะปรุงเครื่องก่อน ใส่พริกแกงลงไปค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ ก็มีรสดี เกลือ ผงนัว มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ น้ำปลาร้าไม่ค่อยเค็มหรอกค่ะ เราจะใส่น้ำนิดหน่อยค่ะ อุน้ำอ๊อเจาะนะคะ แบบบ้านเฮาเนาะ อีสานบ้านเฮาเฮ็ดเนาะ จากนั้นน่ะ ย่าก็จะชิมดูรสชาติก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปนะคะ ได้ตามที่เราต้องการแล้วเนาะ เราก็จะใส่ปลาทับทิมลงไปเลยค่ะทุกคน เราใส่ปลาทับทิมลงไปนะคะ อ๋อ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เพิ่มความนัวค่ะ แล้วเราก็จะใส่ปลาทับทิมค่ะ พอเราใส่ปลาทับทิมนะคะ เราก็จะไม่คนแล้วค่ะ ไม่คนแล้วเราก็จะปิดฝาแล้วก็อุไปให้น้ำเขางวดลงเนาะจ้ะ เนี่ยใส่ปลานี่ลง ใส่ปลาทับทิมลงไปค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ปลาทับทิมลงไปเสร็จ แล้วก็จะฝาปิด เลยค่ะ แล้วก็ รอให้ปลาสุก นี่ค่ะ เดือดปุ๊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 ดเลย เสร็จแล้วเราไม่ต้องคนแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละเนาะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเราก็จะ อุต่อไปจ้ะ รอให้น้ำงวดลงอีกหน่อยหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน จากนั้นก็จะปิดฝาไว้ต่อค่ะ เปิดดูอีกครั้งหนึ่ง น้ำเขาก็เริ่มงวดลงแล้วนะคะ ปลาเราก็ สุกแล้วค่ะทุกคน ชิมอีกรอบหนึ่ง รสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะทุกคน จากนั้นคุณย่าก็จะใส่ผักอีตู่ลงไปค่ะ วันนี้เราไม่มีต้นหอมนะคะ ใส่ผักอีตู่ลงไปเยอะๆ ต้นหอมหมดตู้เย็นค่ะ ปิดฝาค่ะ พร้อมเสิร์ฟ เห็นไหมคะ เราจะไม่คนเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเนื้อปลามันเละเนาะ เราจะเสิร์ฟในหม้อนะคะทุกคน วันนี้จะไม่ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละเนาะ เราจะเสิร์ฟคาหม้อเลยค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยค่ะ นี่เสร็จแล้วนะ น้ำก็งวดลงไปเหลือน้ำขลุกขลิก ปลาของเราก็สุกดีค่ะ ดูเนื้อปลา เนื้อปลาลุยยุ่ย น่ากินมากค่ะ ข้าวเหนียวอยู่ไหน ข้าวเหนียวอยู่ไหน ข้าวเหนียวก็อร่อย ข้าวสวยก็อร่อยนะคะทุกคนเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆ หอม วันนี้คุณย่าก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน โชคดี อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา เฮงๆรวยๆด้วยกันค่ะ วันนี้คุณย่าก็ขอตัว ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ขอตัวจบคลิปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน